มาแล้วครับขบวน 415 นะครับ ก็ออกบ้านไผ่มาแล้วนะครับ ก็ได้นะตอมคันเมื่อวานนะครับ 4106 นะครับ ทำขบวนมานะครับ แต่ไม่รู้ตอนเย็นนี่ 418 นี่จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ต้องมาคอยดูกันนะครับ มีขบวน 559 ตามหลังมานะครับ ออกหนองมะเขือมาแล้วนะครับ โอ้ปคลเร่งเครื่องแล้วครับ โอ้แรงนะฮะคันนี้ เสียงเร่งเครื่องนี่โห ฟินเลยนะฮะ